มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มืดฟ้ามัวดิน ชาวบ้านกว่า 20,000 คน ต่อคิวเป็นกิโล วันเกิดเสี่ยโพธาราม แจกเงิน 4.2 ล้านค่ะ วันที่ 28 เมษายนนะคะ ที่บริเวณ ริมถนนสายบ้านเลือก โพธาราม จังหวัดราชบุรี ได้มีประชาชนมายืนต่อแถวยาวที่บริเวณ ริมถนนเข้าไปยังปั๊มน้ำมันเชล หมู่ที่ 4 ตำบลคลองตาคต อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ซึ่งมีระยะยาวเป็นกิโลเมตร มีเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยสว่างราชบุรี และเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลความปลอดภัย ด้านการจราจรที่หนาแน่นนะคะ คลื่นประชาชนที่มารอรับสิ่งของบริจาคของนายสมชาย กมลพันทิพย์ เจ้าของนักธุรกิจบริษัท MC 2000 จำกัด และธุรกิจรีสอร์ท ได้ร่วมกับนางขวัญใจกมลพันทิพย์ ผู้ช่วยผู้ว่าการภาคพื้นที่ 20 สโมสรโรตารี ภรรยา นายธนากมลพันทิพย์ และนางสาวภาวินีลูกชายและก็ลูกสาว ตระกูลกมลพันทิพย์ ได้ปิดปั๊มน้ำมัน จัดกิจกรรมมอบข้าวสาร ปลากระป๋องและแจกเงินสดให้แก่ประชาชน เนื่องในโอกาสครบรอบวันเกิดอายุ 60 ปีในวันนี้ค่ะ ซึ่งพิเศษกว่าทุกปีที่ผ่านมา โดยปีนี้เห็นประชาชนทุกข์ยากลำบาก จากสถานการณ์เชื้อโควิด-19 จึงได้นำเงินจากธุรกิจมาช่วยเหลือประชาชน เพื่อนำไว้ใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ โดยหลังที่มีการโพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะคะ มีประชาชนทราบข่าวได้พาลูกหลานทั้งผู้สูงอายุเด็กเล็ก แม้แต่คนพิการก็ให้ลูกหลานเข็นรถมาให้ค่ะ ต่อแถวยาวจำนวนมาก มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคอยตรวจวัดไข้คัดกรอง เว้นระยะห่าง แต่ด้วยประชาชนที่มากันกว่า 20,000 คน ท่ามกลางอากาศและก็แสงแดดที่ร้อน แต่หลายคนก็ไม่ย่อท้อยังคงต่อแถว เพื่อที่จะไปด้านในให้ได้ค่ะ ซึ่งเจ้าของงานแจ้งว่าจะปิดประตูในเวลา 11 นาฬิกา เป็นการสิ้นสุดการแจกนะคะ มีประชาชนเข้าไปยืนต่อแถวยาวทะลักเข้าไปในสนามฟุตบอล โดยการแจกจะแบ่งออกเป็น2แถว เพื่อเร่งระบายประชาชนให้เร็วขึ้น เมื่อรับเงินเสร็จก็จะได้หน้ากากอนามัยคนละ1ชิ้น จากนั้นจะได้ข้าวสารแล้วก็ปลากระป๋องนะคะ และเดินทางกลับ โดยผู้ใหญ่จะได้เงินสดคนละ 200 บาท ส่วนเด็กได้คนละ 100 บาท โดยวันนี้เจ้าของงานได้ประสานนายนพรัตน์ รัตนพานิช นายอำเภอโพธาราม พลตำรวจเอกสมมาตรจันทรรัตน์ ผู้กำกับสภ.โพธาราม แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอสม.หน่วยกู้ชีพกู้ภัยสว่างราชบุรี คอยดูแลจัดระเบียบคัดกรองประชาชนค่ะ นายสมชายเปิดเผยนะคะว่าตั้งใจแจกเงินมากกว่า เพราะว่ามองว่าหากเป็นถุงยังชีพนั้น วัตถุประสงค์จะต่างกัน แต่ถ้าเป็นเงินสามารถนำไปซื้อสิ่งของที่ขาดเหลือ ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันได้ วันนี้ได้เตรียมเงินไว้ประมาณ 4.2 ล้านบาท คาดว่าเต็มที่ไม่น่าจะเกิน 20,000 คน และอาจจะเตรียมเผื่อไว้บ้างเล็กน้อย ไม่เน้นว่าจะเป็นใคร ซึ่งตัวเองได้ประชาสัมพันธ์ออกไปว่า ทุกพื้นที่ที่มาวันนี้ ก็คือจ่ายให้ทุกคนหมดเลย ข้าวสารอาหารแห้งมีจัดไว้ประมาณ 3,000 ชุด หมดไปในช่วงแรกแล้ว คิดว่าจะแจกให้แล้วเสร็จประมาณ 11 โมง จะมีเจ้าหน้าที่ให้ชาวบ้านมารับแล้วก็ได้จุ่มสีที่นิ้วเป็นสัญลักษณ์ของการรับของแล้ว เพื่อป้องกันการเวียนกลับมารับอีกครั้ง มีการประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองอำเภอสาธารณสุข และหน่วยกู้ชีพกู้ภัยสว่างราชบุรี มาช่วยกันอย่างเต็มที่นะคะ มาช่วยงานมากกว่า 400 คน และมองว่าพิษภัยโควิด -19 ถ้ายังมีปัญหาอยู่อีก ก็คิดอีกทีว่าจะช่วยเหลือได้อีกต่อไปได้อย่างไร อีกทั้งวันนี้ยังเป็นวันครบรอบวันเกิด 60 ปีของตนเองอีกด้วย สำหรับยอดแจกสิ่งของแล้วก็เงินสดวันนี้จำนวน 24,573 คน อย่างไรก็ตามนะคะ บรรยากาศการแจกสิ่งของแล้วก็เงินสด ในครั้งนี้นะคะ มีประชาชนจากทั่วสารทิศมาเข้าแถวรอเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้ตรวจวัดไข้และก็อุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนที่จะให้ผ่านเข้าไปด้านในนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นหลายแถวเว้นระยะห่าง 1-2 เมตร เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ มีผู้สูงอายุหลายคนถึงกับเป็นลม ด้วยอยู่ในสภาพที่อากาศร้อนแล้วก็คนเยอะมากค่ะ ทำให้เจ้าหน้าที่ได้นำตัวออกมาปฐมพยาบาลเบื้องต้น และพากลับเข้าไปเข้าแถวเพื่อรอรับแจกสิ่งของและเงินสด หลายคนยกมือไหว้ขอบคุณ เมื่อได้รับแล้วมีรอยยิ้มบนใบหน้าด้วยความดีใจแม้แต่เด็กๆ ทางเจ้าของงานก็ดีใจ แล้วก็มีเมตตาแจกให้ทุกคนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ